กระเป๋าสตางค์คือบ้านของเงิน ถ้าวันนี้บ้านน่าอยู่บ้านเป็นมงคล โอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินก็จะหลั่งไหลหา เหมือนเราอยู่บ้านค่ะ ถ้าวันนี้อยู่แล้วรู้สึกสะดวกสบายบ้านอยู่แล้วน่าอยู่เป็นมงคล เราก็อยากอยู่นานๆ ออกไปแล้วก็อยากจะพาเพื่อนเข้ามาอยู่อีกใช่ไหมคะ เงินก็เหมือนกัน อันนี้เป็นความลับของพลังงาน จริงๆแล้วความลับนี้ก็จะเป็นความลับของศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยค่ะอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ใบนี้ออกแบบเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ย เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวที่มีซิปรอบเป็นมงคลมากๆ ด้านในสามารถใส่ธนบัตรได้ทั้งใบ โดยที่ไม่ต้องพับ ซึ่งถ้าพูดถึงความลับในเรื่องของการใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ต้องให้เงินหันเข้ามาแบบนี้เหมือนเงินเข้าบ้าน ช่องกลางมีช่องสำหรับใส่เหรียญสะดวกสบายในการใช้ ใครสนใจรุ่นนี้ 999 บาทฟรีค่าจัดส่ง ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวสายคล้องถอดเก็บได้ มีของแถมและมีเคล็ดลับจัดให้ด้วย ใบสีเขียวแนะนำสำหรับคนที่เกิด วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์แนะนำเป็นสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์